Say hi สวีดัสสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ในรายการ Itpokemonthai นะครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงฟุชิดาเนะเป็นโปเกมอนเริ่มต้นของ ภูมิภาคโฮเอ็น ใช่ปะวะพูดถูกหรือเปล่าขออภัยนะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดนะครับ แล้วก็เป็นโปเกมอนตัวแรกที่ถูกค้นพบ โปเกมอนธาตุพืชของโปเกมอนเริ่มต้นพูดไปยังวะช่างมันเถอะมันก็แล้วก็ พัฒนาร่างที่2เป็นฟูชิโซ ฟูชิพัฒนาร่างที่3เป็นฟูชิ บานะ ฟุชิดาเนะเป็นโปเกมอนพืช โปเกมอนที่มีดอกบัวตูมอยู่ข้างหลัง เมื่อถูกฉายแสงอยู่ข้างหลังจนเต็มเปี่ยม แสงโซล่าบีมก็จะถูกอัดแน่น ไปด้วยร่างกาย และมีไส้เถาวัลย์อันทรงพลัง ในการต่อสู้และต่างๆมากมาย แววตาของฟุชิดาเนะเป็นสีแดง คล้ายๆแสงอาทิตย์ และตามตัวก็จะมีสีเขียวอ่อนกับสีเขียวเข้ม ใน ฐานะเราที่เราค้น พบโปเกมอนกันมา ฟุชิดาเนะเป็นโปเกมอนเริ่มแรกของใครหลายๆคน ที่ชอบนะครับ สำหรับวันนี้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย See you again นะครับผม ครับผม